กิจกรรมหน้าร้อนเย็นสบายได้ถูกอัปเดตเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเล่นแล้วแลกปีกขาวดำนะครับหรือว่าจะแลกในส่วนของชุด Summer เนี่ยมีวิธีการเล่นกิจกรรมยังไงใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ทั้งคู่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นให้เพื่อนๆฟังไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเกมราคาถูกเติมไวเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำ TGS TERMGAMESHOP ครับใครอยากจะเติมเพชรเติมเหรียญเติมกาชาเกมที่เพื่อนๆเล่นนะครับผมสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดหรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทักไปได้เลยทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Fanpage Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักไปสอบถามรายละเอียดเกมที่เพื่อนๆอยากจะเติมได้เลยนะครับผมเติมเกมราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับร้าน TGS TERMGAMESHOP ได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์มวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลยซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อมหรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึงสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี ถึงจะแพงกว่านิดหน่อยแต่สามารถใช้งานได้ดีกว่าลื่นไหลกว่าและสบายกว่าอย่างแน่นอนครับใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับคิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับวันอังคารที่สิบมิถุนายนตอนเที่ยงคืนนะครับกิจกรรมอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครก็ตามที่ไม่เห็นไอคอนกิจกรรม Summer เย็นสบายหรือว่าหน้าร้อนเย็นสบายก็แนะนำให้รีเกมก่อนรอบนึงนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเล่นในคลาวด์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่ได้รีเกมไม่ได้ออกเกมเนี่ยก็อย่าลืมรีเกมเพื่อดูหน้ากิจกรรมกันด้วยเปิดเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับผมหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการล็อกอินรับรางวัลเนาะก็จะมีเปลือกหอยเหลืองแล้วก็หยกมังกรเก้าสวรรค์แล้วก็ล็อกอินวันที่สองได้เหรียญนะครับก็หนึ่ง สอง สามตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับคลังสมบัติเซอร์ไพรส์นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกรางวัลในการเล่นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมโดยเราเนี่ยจะต้องมีหยกมังกรเก้าสวรรค์ก่อนนะครับซึ่งหยกมังกรเก้าสวรรค์เนี่ยเราสามารถนำมาแลกไอเทมต่างๆในนี้ได้เลยเอาจริงๆไอเทมมันมีแค่นี้เลยครับแล้วผมก็มองว่าไม่มีอะไรคุ้มค่าที่จะใช้หยกมังกรเก้าสวรรค์ในการแลกเลยนะครับคุณดูดิยันข้ามสี่เนี่ยใช้ตั้งสี่สิบห้าอันแล้วหยกมังกรเก้าสวรรค์เนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับมันต้องเติมนั่นแหละแต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่าหยกมังกรเก้าสวรรค์เนี่ยหาจากไหนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยที่ผมจะโฟกัสก็คือเพื่อนๆที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับแล้วอยากจะได้ปีกดำขาวแล้วพร้อมไปกับการได้ชุด Summer เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้หยกมังกรเก้าสวรรค์ทั้งหมด หนึ่งพั พันสองร้อย สำหรับรูปโปรไฟล์น้องหมาเนี่ยก็ถือว่าน่ารักอยู่นะครับ ถ้าใครจะแลกเนี่ยก็สามารถแลกได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าในรายละเอียดกิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นอะไรต่อนะครับตำลึงสุดคุ้มพิเศษนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นใน key หลักการเล่นกิจกรรมนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีหยวนในการเล่นนะครับหยวนล็อกหรือหยวนไม่ล็อกเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีแพ็คขายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คหยกมังกรเก้าสวรรค์ที่มีมาขาย หรือว่าจะเป็นแพ็คหอยสีเหลือง ซึ่งจะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญในการนำไปเล่นกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราวนกลับมาพูดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำกิจกรรมต่อไปกันก่อน กิจกรรมโปรไฟล์เลือกเองนะครับผม อันนี้นี่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับสายน่ารักนะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกรูปโปรไฟล์ที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับผม โดย stat รูปโปรไฟล์เนี่ยจะบวกค่าเสน่ห์อยู่ สาม stat ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับ อยากจะได้อันไหนก็สามารถกดเลือกได้เลยอย่างอันนี้ตอนแรกผมเลือกนานมาก ผมชอบทุกอันเลย แต่ว่ามันให้เลือกได้แค่อันเดียวนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของน้องลูกแพรหัวใจเหมียวอันนี้เลยนะครับผมแตงโมเหมียวเนี่ยผมลังเลระหว่างแตงโมเหมียวกับหัวใจเหมียวแล้วแต่ผมชอบรูปโปรไฟล์นี้น่ารักกว่านะครับก็ทำการเลือกอันนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เงิน ห้าสิบเก้า บาทในการซื้อโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้รูปโปรไฟล์อันนี้มาครอบครองนั่นเองนะครับ ก็ไปกดใช้ได้เลยในส่วนของส่วนบุคคล แล้วก็เปิดใช้งานรูปโปรไฟล์แล้วกดใช้ได้เลยนี่ประมาณนี้ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับสำหรับรูปโปรไฟล์ใครที่อยากจะได้รูปโปรไฟล์ ห้าสิบเก้า บาทนะครับก็สามารถเลือกได้ไม่ชอบแบบผมสีขาวก็ไปดูอันกลางกับสีเขียวก็ได้ครับ แต่จริงๆอยากได้หมดเลยนะ น่ารักทุกอันเลยครับผม ต่อไปเป็นแพ็กเกจเย็นสบายกับฤดูร้อนล่าสมบัตินะครับ อันนี้ก็เป็น สอง กิจกรรมหลักๆที่เราจะต้องเล่นนะครับในกิจกรรมนี้ แต่ว่าผมจะแนะนำในส่วนของฤดูร้อนล่าสมบัติก่อนละกัน เพราะอันนี้เนี่ยมันเป็น key หลักมากๆในการที่เราจะหาหยกมังกรในการไปแลกของในคลังเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผม หลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของ Walnut Summer หรือว่าผมจะเรียกสั้นๆว่าหอยเหลือง เปลือกหอยสีเหลืองเนี่ยเราได้วิธีเดียวที่จะได้คือได้จากการเติมเงินหรือว่าการเอาหยวนไปซื้อนั่นเองนะครับผม โดยเราเนี่ยสามารถซื้อในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ ที่จะได้หอยสีเหลืองได้ตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น หกร้อยแปดสิบ หยวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สามพันสองร้อย หรือว่า หกพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งมันก็จะได้หอยที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็ได้ของแถมที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมากดไปแล้วถึง สาม รอบด้วยกันนะครับ แต่ละแพ็คเนี่ยมันกดได้ถึง สาม รอบ แล้วผมมากดแพ็ค หกสี่แปดศูนย์ ไปแล้ว ครบ สาม รอบเลย นั่นหมายความว่าผมเนี่ยเหมาแพ็คสุดท้ายที่เป็นเปลือกหอยเหลืองไปหมดแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้หอยเหลืองมาแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ข้ามแพ็กเกจเย็นสบายไปก่อน ให้มาที่ฤดูร้อนล่าสมบัติ ฤดูร้อนล่าสมบัติเนี่ยวิธีการเล่นก็คือเราจะใช้เปลือกหอยเหลืองในการทอยลูกเต๋าเพื่อเดินเก็บของต่างๆนะครับ เพื่อนๆเดินผ่านจุดไหน เพื่อนๆจะได้ของจุดนั้นไปเลยนะครับ การทอยลูกเต๋าแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการสุ่มนั้น หนึ่งถึงหก ถ้าเพื่อนๆดวงแย่มากๆเนี่ยเพื่อนๆจะทอยได้ทีละหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดวงดีเพื่อนๆอาจจะทอยได้ทีละสี่ทีละห้า มันก็จะกระโดดไปจบหน้านั้นๆได้เร็วนะครับ ซึ่งไอ้หน้าร้อนล่าขุมทรัพย์หรือฤดูร้อนล่าสมบัติเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่หน้าด้วยกันนะครับ โดยหน้าแรกเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของ Walnut Summer หรือว่าหอยเหลืองอยู่แค่ รอบละห้าเท่านั้นก็คือห้าหอยจะสามารถกดโยนได้หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเท่ากับหน้าหลังคือของรางวัลเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้มันจะมีใบบวกสิบห้าบอลด้วยอันนี้ผมอยู่ที่หน้าสี่คือหน้าสุดท้ายแล้วนะครับมันจะไม่มีหน้าอื่นอีกแล้วนะครับผมหน้าสี่เนี่ยคือหน้าสุดท้ายแล้วก็คือใช้ทีละเจ็ดสิบแต่ว่าหน้าแรกเนี่ยมันจะทอยทีละห้าหอยนะครับก็คือห้าหอยคุณก็ทอยไปเรื่อยๆทอยไปเรื่อยๆจบหน้าแรกเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าอันสุดท้ายเนี่ยได้อะไรใครจำได้มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะว่าหน้าแรกเนี่ยผมเดินไปค่อนข้างไวมากๆเพราะผมมีเปลือกหอยเหลืองเยอะนะครับแต่ว่าของระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีพวกใบบอลสิบด้วยนะครับแล้วก็ของตัวนี้มันก็จะถูกอัปเกรดขึ้นมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงหยกมังกรเก้าสวรรค์นะครับมันก็จะถูกอัปเกรดให้เราได้จำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะได้ทีละห้าทีละห้าทีละห้านะครับไปจนถึงตรงนี้ก็จะได้สิบ สิบ สิบในหน้าแรกแล้วก็จะได้แบบจำนวนเยอะๆในก้อนสุดท้ายซึ่งพอจบหน้าแรกปุ๊บเนี่ยพอขึ้นหน้าใหม่นะครับรอบสองเนี่ยหอยมันจะกระโดดจากใช้ทีละห้าเป็นใช้ทีละสิบห้านะครับแล้วของรางวัลตรงเนี้ยหยกมังกรมันก็จะถูกอัปเกรดขึ้นมาให้ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกไปมันจะมีทั้งหมดสี่หน้าเนาะพอจบปุ๊บหน้าสองเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรางวัลสุดท้ายที่จบหน้าสองเนี่ยมันจะได้เป็นยันบอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใบนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะได้ยันบอลเป็นใบนี้เลยนะครับทีนี้พอจบหน้าสองใช้ทีละสิบห้าจะก้าวสู่หน้าที่สามหน้าที่สามเนี่ยก็จะเริ่มได้หยกมังกรเก้าสวรรค์เยอะขึ้นและให้โฟกัสไปที่หยกมังกรเก้าสวรรค์อย่างเดียวนะครับของตามทางนี่ผมว่าเฉยๆนะครับมันจะไปอัปเกรดอีกทีก็คือของสุดท้ายเลยกับของตรงนี้นะครับหยกมังกรเก้าสวรรค์เนี่ยมันจะค่อยๆได้มากขึ้นนะครับหน้าสามจะใช้โยนหนึ่งครั้งสามสิบห้าหอยนะครับซึ่งมันจะเริ่มแพงแล้วตรงนี้มันจะเริ่มเยอะแล้วจากห้าหน้าแรกโดดมาสิบห้าหน้าสองแล้วก็หน้าสามจะโดดมาใช้ทีละสามสิบห้าหอยซึ่งหน้าสามเนี่ยรางวัลตรงนี้จะเป็นยันบอลบวกสิบสามนะครับจะไม่ได้เป็นบวกสิบห้าเนาะก็เดินไปจนสุดเลยนะครับพอสุดปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็น costume นะครับแต่จะเป็น costume ในส่วนหัวที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับในหน้าสามจะเป็นนี่เลยนี่ Angel แสงสว่างและความมืดนะครับจะเป็น costume ในส่วนหัวที่เข้ากับตัวปีกที่ให้แลกนั่นแหละนะครับเราก็เดินไปจนจบหน้าสามเลยคลิกละสามสิบห้าหอยนะครับคลิกไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อยพอจบหน้าสามปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าสี่และเป็นหน้าที่ผมค้างอยู่เพราะว่าจำนวนหอยผมไม่พอแล้วแล้วก็มันไม่มีรางวัลต่อไปแล้วมันจะจบที่หน้าสี่เท่านั้นเพราะว่ารางวัลข้างล่างอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีต่อเนี่ยข้างล่างมันจะเขียนว่ามันจะมีรางวัลต่อไปอยู่นะครับแต่ตรงเมาส์ที่ผมเมาส์วงอยู่เนี่ยตรงนี้คือมันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งหน้านี้เนี่ยมันจะใช้หอยเหลืองเจ็ดสิบหอยกับการหมุนหนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งมันค่อนข้างแพงแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมเนี่ยถึงเหมาหอยตรงนี้ไปจนหมดเลยแล้วก็ยังเล่นตรงนี้ไม่พออีกนะเออยังเล่นไม่พออีกแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเหมาไปหมดแล้วยังเดินไปไม่ถึงเนี่ยก็ต้องพยายามเอาไว้ถึงให้ได้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเติมเพิ่มต่อพรุ่งนี้เพื่อที่รางวัลสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของชุด Angel Devil นะครับผมก็จะเป็นชุดที่ มาคู่กับตัวหัวที่ผมใส่อยู่อันนี้เลยนี่เห็นไหมหัวขาวดำแล้วมันก็จะคู่กับปีกในกิจกรรมที่มาให้แลกด้วยนี่ปีกขาวดำเนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปีกเนี่ยมันเป็นคุมที่ติดมากับตัวคุมใน Yulgang พี ซี เลย Yulgang พี ซี เนี่ยมันจะมีคุมหนึ่งที่ชื่อว่า Angel Devil เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับถ้าใส่เต็มเซตมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยคือมันเอาปีกมาให้แลกแยกนะครับแล้วก็ตัวคุมเนี่ยมันจะมาอยู่ในกิจกรรมที่เราต้องเดินเต๋าแบบนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะต้องกดเพิ่มเนี่ยถ้าผมดวงดีผมก็กดเพิ่มไม่มากนะครับก็ทอยอีกสองรอบก็น่าจะได้หมดแต่หลักๆผมคิดว่ามันน่าจะล็อกไว้ที่สามรอบเพราะผมไม่เคยทอยรวดเดียวแล้วมันจบเลยแบบทอยสองรอบเนี่ยอีกรอบสองเนี่ยมันต้องมาจบใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่เคยทอยจนจบเลยผมคิดว่าต่ำๆน่าจะทอยสักสามรอบแหละจนกว่าจะล้างเนี่ยนะครับผมก็ต้องไปเติมเพิ่มก่อนแล้วก็มาซื้อในส่วนของตัวนี่ อาจจะซื้อแพ็คนี้เพิ่มหรือไม่ก็ซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับเพื่อที่จะไปทอยต่อเพื่อที่จะเอาของจนครบนั่นเองนะครับเราก็จะได้มีคุมใส่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะอยากรู้ว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าทอยครบสี่รอบเนี่ยมันจะสามารถได้หยกมังกรสวรรค์ทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้เนี่ยผมคำนวณให้แล้วผมไม่ได้แลกเลยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าหยกมังกรสวรรค์ที่ผมเปิดมาเนี่ยตั้งแต่หน้าหนึ่งจนถึงหน้าสี่จนเกือบหมดเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมได้หยกมังกรสวรรค์อยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบห้านั่นหมายความว่าผมสามารถแลกปีกได้แล้วหรือว่าสามารถแลกคุม Summer ได้แล้วนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดจนหมดเนี่ยผมบวกไปอีกแปดสิบ สามรอบแล้วบวกอีกสามร้อยยี่สิบเนี่ยผมจะมีหยกมังกรสวรรค์ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า อันนะครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถแลกได้ทั้งปีกแล้วก็แลกได้ทั้งตัวชุด Summer ได้เลยสำหรับสายสะสมของต่างๆหรือว่าแฟชั่นต่างๆนะครับก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับค่าเสียหายทั้งหมดที่ได้เติมไปนะครับผมกดตัวแพ็คสามสองเก้าศูนย์ไปสองรอบนะครับผมกดไปสองรอบก็จะกดนี่ก็จะกดแพ็คสุดท้ายตรงนี้ได้หมดเลยนะครับสามสองเก้าศูนย์ สองรอบก็จะเป็นหกสี่แปดศูนย์ สามรอบนั่นแหละนะครับกดหมดแล้วก็เปิดมาได้จนถึงตรงนี้นะครับก็ยังไปต่อไม่ได้หลังจากนี้ก็ต้องเติมเพิ่มแล้วก็เอาหยวนเนี่ยมากดไม่แพ็คนี้ก็แพ็คนี้เพิ่มนั่นเองนะครับเพื่อที่จะต้องจบอีเวนต์ค่าเสียหายเนี่ยผมมองว่าน่าจะถ้าเติมร้านเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้แต่ว่าผมเองอะกดสามสองเก้าศูนย์แค่เกือบครบนะไอ้สามสองเก้าศูนย์ สองรอบเนี่ย หกพันห้าร้อยแปดสิบเนี่ยถ้ากดอีกสักแพ็คหนึ่งอาจจะกดแค่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของอย่างอื่นนะครับกดแค่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มาเอาหยวนอะมาซื้อแพ็คเล็กๆเนี่ยแพ็คสักพันพันสองก็ได้กดสองแพ็คหรือว่าจะกดแพ็คใหญ่ไปเลยสามสองแปดศูนย์นะครับแล้วก็เอาไปหมุนต่อให้มันจบๆนะฮะมันก็จะได้ของทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นขาวดำนะครับหรือรวมถึงการแลกปีกแล้วก็การแลกชุด Summer ด้วยแต่ว่ารูปโปรไฟล์น้องหมาเนี่ยอาจจะได้ไม่ครบเนาะเพราะว่ารูปโปรไฟล์น้องหมาเนี่ยถ้าแลก หนึ่งพันสองร้อย ไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต้มอีกแค่เจ็ดสิบห้าเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รูปโปรไฟล์น้องหมาอีกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องมาซื้อตรงนี้เพิ่มหรือไม่ก็มาเล่นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปแล้วผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ไม่ค่อยแนะนำถ้าจะเล่นขอให้เหลือจริงๆหรือ กดกิจกรรมนี้จนจบก่อนแล้วค่อยมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับโอเคกิจกรรมเนี้ยแพ็กเกจเย็นสบายเนี่ยเอาจริงผมลองกดไปแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับมันจะมีแพ็กเกจอยู่สองแพ็กเกจให้เราได้เลือกนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจทางซ้ายเป็นกล่องทางซ้ายอันนี้กับกล่องทางขวาถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันที่ของรางวัลข้างในมันไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวหอยเนี่ยมันใช้ไม่เท่ากันอันแรกจะใช้แค่ห้าหอยอันที่สองจะใช้สิบหอยซึ่งพอผม preview รางวัลออกมาให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยเซ็ต gift เย็นสบายเนี่ยคือทางซ้ายนะครับของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยคือเกลือมันเยอะมากๆนะทุกคนเปิดห้าหอยเนี่ยคุณต้องลองดูว่าคุณจะเกลือไหมเนี่ยมันจะมียันบวกห้าบวกแปดแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณได้คือมันไม่เกลือแต่มันน่าจะยากมากๆนะครับก็คือยันบวกสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีแค่นี้เลยที่ผมมองว่าถ้าคุณได้มาแล้วมันคุ้มมากไอ้ยัน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่ายังไม่คุ้มเลยนะเพราะมันคือบวกสิบอะใครๆก็ไปถึงกันได้แล้วบางทีข้ามเอายังติดเลยใช่ไหมถ้าคุณจะเปิดกล่องเนี้ยเพื่อหาบวกสิบอะมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับหรือว่าถ้าเปิดเอาหยกมังกรเก้าสวรรค์เนี่ยอันนี้อาจจะพอได้เพราะว่าบางคนอยากจะได้ของอย่างอื่นอีกอยากจะได้รูปโปรไฟล์หมาอยากจะได้อย่างอื่นอ่ะคุณก็ต้องมาเล่นกิจกรรมนี้ต่อคุณต้องเอาหอยที่ยังเหลืออยู่หรือว่าซื้อหอยเพิ่มจากกิจกรรมอ่ะมาหมุนอันนี้ต่อนะครับอันนี้จะเป็นเซ็ต gift เย็นสบายซึ่งอันนี้เวลาซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นกล่องแล้วเราต้องไปเปิดกล่องในตัวละครอีกทีแล้วมันก็จะสุ่มหนึ่งในนี้นะครับซึ่งถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ยยังไงคุณก็จะได้แต่เกลือแน่นอนว่าผมเคยลองเปิดมาแล้วกล่องหนึ่งนะครับมันไม่ได้อะไรเลยคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราได้อะไรเพราะมันเกลือนั่นเองนะครับส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับจะเป็นเซต gift หลากสีสันซึ่งเซต gift หลากสีสันเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ต่างจากเย็นสบายมากนะครับแต่ว่าถ้าคุณดวงดีมากๆเนี่ยคุณจะได้บวก สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะต่างจากกล่อง gift set เย็นสบายที่มันจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้มันมีทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เหลือก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เห็นไหมของรางวัลแทบไม่ได้ต่างกันเลยครับที่เหลือดูคุณดูดินะผมพยายามเลื่อนอยู่แต่มันคลิกไม่ติดไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูของรางวัลแม่งแทบจะไม่ต่างกันเลยต่างกันที่จำนวนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยต่างกันที่จำนวนเลยครับ แล้วก็ยันที่เพิ่มเข้ามาซึ่งมันใช้สิบหอย นะครับสิบหอยอ๋อแล้วก็มีปีกแดงด้วยนะแต่โอกาสออกผมว่ามันไม่น่าง่ายอะถ้าเกิดว่ามีสุลต่านท่านใดที่ลองเล่นกล่องนี้จนจบทุกวันเนี่ยมันซื้อได้วันละห้าสิบกล่องนะฝั่งละห้าสิบนะใครเปิดหมดลงทุนเปิดจนหมดเนี่ยได้ยันกันบ้างไหมเนี่ยมาบอกผมด้วยนะบวกสิบสองบวกสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้มาบอกผมด้วยผมอยากรู้เหมือนกันหรือว่าได้หยกมังกรเก้าสวรรค์กันเยอะแค่ไหนเนี่ยอันนี้มาบอกผมด้วยเพราะผมคิดว่าผมคงไม่ไปต่อกับกิจกรรมนี้เพราะว่าแค่กิจกรรมเนี้ยกิจกรรมเดียวที่เอาของทุกอย่างเนี่ยมันก็หลายพันมากๆแล้วนะครับ หกเจ็ดพัน ได้เลยต่อให้เติมร้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกพัน อยู่ดีนะครับค่อนข้างแพงมากๆแต่ว่าสายสะสมสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเก็บจริงๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณเติมไปรวดเดียวเนี่ยคุณไปเปิดได้ชุด Angel Devil คุณมาแลกปีกได้แล้วคุณยังแลกชุด Summer ได้อยู่เนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคอยู่นะครับให้ลองคิดเทียบกับปีกปี้เซียวดูเพราะว่าปีกปี้เซียวเนี่ยแลกค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับส่วนตันคนไหนที่อยากจะเอาเศษมังกรไปอัพมังกรอันนี้ก็ นี่มีให้แลกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องมาหาเพิ่มจากกิจกรรมตรงนี้แล้วแหละนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมผมคงไม่ได้เล่นนี้ให้ดูแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ได้ไปลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าการันตีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมหน้าร้อนเย็นสบายเนาะสำหรับใครก็ตามที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็อยากจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากจะเล่นกิจกรรมเพื่อเอาปีกหรือว่าเอาของต่างๆนะครับว่ากิจกรรมมาเล่นยังไงจะได้ลงทุนถูกทางเพราะว่าเกมนี้อะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเล่นกันอย่างมีสตินะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไกด์ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับอย่าลืมไปคำนวณกันดีๆนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีเดินเต๋าแบบไกลๆกันทุกคนเลยนะฮะเจอกันในคลิปต่อไปหรือว่า live stream สดสวัสดีทุกคนครับ